สวัสดีค่ะ เราก็มาดูชมพู่กันหลังบ้านนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นชมพู่เพชรเนาะ เริ่มออกดอกแล้วนะคะ นี่ เป็นพันธุ์ใหญ่นะคะ เต็มเลย อยู่ข้างบน เยอะเลย เป็นชมพู่เพชรนะคะ ซื้อพันธุ์มาจากปาจีนเนาะ ต้นนี้ก็ได้เก็บลูกเก็บผลมาหลายปีแล้วนะคะ คุ้มเลยเนาะ ปลูกแบบสารเคมีนะคะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเร่ง ปล่อยตามธรรมชาติเนาะ ปล่อยตามธรรมชาตินะคะ ปีที่แล้ว เก็บได้เยอะมาก ก็หวังว่าปีนี้คงจะไม่มีแมลงมาทำร้ายนะคะ เราไม่ใส่ยานะคะ ปลูกข้างบ้าน อย่างละต้นสองต้นเนาะ ตอนนั้นแม่ก็ปลูกไว้นะคะ ซื้อมาให้ก็ปลูกเนาะ นี่กิ่งนี้ก็เต็มไปหมดเลย อากาศดีมากเลยเนาะ ลม เต็มไปหมดเลย ดกมากค่ะ ก็หวังว่าจะไม่ร่วงนะคะ แมลงก็คงจะไม่มาทำร้ายเนาะ เป็นชมพู่พันธุ์ใหญ่นะคะ ชมพู่เพชรเนาะ ที่เราซื้อตามท้องตลาดทั่วๆไป สีแดงนะคะ หรือบางทีก็ชมพู่ แล้วแต่บางคนก็จะเรียกกันนะ ว่าชมพู่เพชร ทับทิม ก็ถ้าอ่าน ถ้าพูดผิดพูดถูกประการใดก็ต้องกราบขออภัยเนาะ เพราะว่าตอนซื้อมาก็จำพันธุ์ไม่ได้เนาะ เพราะนานมาก มะม่วงก็เริ่มแทงช่อแล้วนะจ๊ะ อันนี้ก็อบร่องเนาะ เป็นมะม่วงอบร่องนะคะ ดอกเต็ม